สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่อง S Line พันธนาการสัมพันธ์สีแดง นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มอีซูฮยอกที่มารับบทฮันจิอุก ประกบคู่กับนางเอกสาวอีดาฮีที่มารับบทอีกยูจิน และอารินที่มารับบทชินฮยอนฮบ บอกเล่าเรื่องราวนักเรียนสาวที่สามารถมองเห็นเส้นสีแดงเชื่อมโยงคนที่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายไว้ด้วยกัน เป็นเรื่องราวของชินฮยอนฮบเด็กสาวที่มีความสามารถพิเศษในการเห็นเส้นสีแดงที่เชื่อมโยงคนที่มีความสัมพันธ์ทางกายไว้ด้วยกัน ตอนเด็กๆ เธอดันไปวาดรูปพ่อที่มีเส้นสีแดงเชื่อมกับสาวคนหนึ่ง ซึ่งภาพนี้ทำให้แม่ฆ่าพ่อของเธอและหนีไป ต่อมาเธอก็พยายามฆ่าตัวตายแต่กลับทำไม่สำเร็จสักครั้ง เธอจึงพยายามค้นหาคำตอบว่าทำไมมีแค่เธอที่เห็นเส้นสีแดง เธอได้บังเอิญไปเจอกับฮันจิอุกพระเอกของเรื่อง เขาเป็นตำรวจที่ทำคดีที่เกี่ยวข้องกับเส้นสีแดงที่ชินฮยอนฮบเห็น เขาพบว่าตนเองมีเส้นสีแดงเชื่อมคนมากมาย จึงต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับเส้นสีแดงนี้ ยังมีอีกยูจินนางเอกของเรื่องที่เป็นครูของชินฮยอนฮบที่ไม่มีเส้นสีแดงเชื่อมกับใครเลย เมื่อเส้นสีแดงปรากฏก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายมากมาย เพราะมันเปิดเผยความสัมพันธ์ที่บางคนต้องการปกปิด ทุกคนต่างสงสัยว่าเส้นสีแดงนี้คืออะไรกันแน่ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูค่ะ เป็นแนวแฟนตาซีลึกลับระทึกขวัญที่ดูน่าสนใจมากสามารถรับชมได้ทาง Monomax ค่ะ